Happy birthday
เออ
Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
โจ้
เอ้ยเป่าให้มันดับเป่าให้มันดับ
พ่อบอมช่วยหน่อย YimYam TV
สวัสดี วันนี้เราเสียงดังได้ไหมตอนนี้ ไม่ได้ทำไมหรอ
วันเกิดพ่อบอม
วันไหนคะ
วันเกิดพ่อของยิ้มแย้ม
วันนี้ วันนี้เลยเหรอ
วันเกิดพ่อของยิ้มแย้ม
โอ
อัน้นี้ Happy Birthday เหรอ
ใช่ค่ะ และตอนนี้ตัวเองมาทำอะไรอยู่คะ
ทำการ์ดให้พ่อบอม
ทำการ์ดให้พ่อบอม หลังจากทำการ์ดเสร็จเราจะไปไหนนะ
ไปซื้อเค้ก
ที่ไหนอะ
เซเว่น
เซเว่น ตอนเนี้ยพ่อบอมอยู่ชั้นบนนะยิ้มแย้มอยู่ชั้นข้างล่างค่ะ ถ้าพ่อบอมลงมาทันเห็นเราแบบเนี้ย แตกเลยนะแผนการของเราอะแผนแตกเลยนะ โอเค เดี๋ยวให้ยิ้มแย้มเขียนเสร็จก่อนนะคะ ตอนนี้นะหนูยิ้มหนูแย้มเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ ว้าว โอ้
Happy birthday
โอ้เอาหนูแย้มบ้าง
ยังไม่เสร็จยังพับไม่เสร็จ Happy birthday
ว้าวอธิบายหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้เป็นฝั่งที่เป็นน้ำ อันนี้คือฝั่งนา
อ๋อ เป็นเหมือน
น้ำนา
น้ำ อันนี้เป็นบนบกเนาะ
ค่ะ
เอาเก็บไหนดีเอาไปเก็บไหนดีคะ
น้ำนาน้ำ
เอาเก็บใส่ในนี้ไว้นะคะ <laughs> โอ้เอาไปใส่ในนี้ไว้ โอ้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  พร้อมหรือยัง
ไปกันเถอะไป
ไปเซเว่นกันนะคะไปเร็ว
ก่อน
ลืมไปเมื่อกี้เกือบไปขึ้นรถแล้วเนาะ ลืมว่าเราต้องเอาเงินไปด้วย ยิ้มแย้มจะไปซื้อของขวัญให้อาบอมที่เซเว่นนะคะ
22 ใบโอเคไหมไม่มีดีมาก
ตั้งงบไว้
ยังเอา 150ไป
อะไรนะ
150 บาทยังเอา140
โอ้เอาเงินเลยนะแคะกระปุกออมสินเลยนะคะ
170 1ใบ
อย่าเอาเท่าไหร่นะของหนูแย้
170
เอา170
หนูยิ้มเอาช่วยหนูยิ้มไป2ใบมันก็เลยได้170ทั้งหมดนะ
นี่ 170ของหนูยิ้มเอาไปเท่าไหร่คะ
40 12 ใบหนูจะไม่เหลือแบงค์เลย
หนูยิ้มทำไมเอาไปน้อยอ่ะ ไปเร็วไปกันเถอะ
หนูยิ้มเสียเหรียญของตัวเองสักนิดเถอะ10 บาท ไม่เอาน้อยเกิน ออกมานี่20ไม่ได้น้อยเกิน ยิ้มน้อยเกิน200อีกยิ้ม ขออีก50 บาท50 บาท 10 เหรียญอีกไม่ได้หนูยิ้ม ก็ได้ เอาเงินของเพื่อนคืนมา ไม่ใช่เหรียญ10ทั้งหมดคือของเธอนะฉันเอาไปให้เธอ5 เหรียญนะ10อ่ะ เหรียญ
พอหรือยังตัดสินใจได้หรือยังคะ ไปอันนี้ไปจริงๆได้แล้วนะ ตกลงเงินยังไม่ได้ตอนนี้โอเคละไปเราไปเจอกันที่หน้าเซเว่นเลยนะคะไปเลย ตอนนี้เราถึงเซเว่นแล้วนะคะไปหนูยิ้มแย้มลงเลยเปิดรถลงเลยค่ะ นี่ นี่ไงนี่ไง นี่มีหลายแบบเลย นี่อันนี้เป็นแบบชิ้นเล็กๆยิ้มแย้มคิดว่าเอาไหนดี
อันนี้
อันนี้ชิ้นเล็กๆค่ะ
น่ารักดีอันนี้แหละ
โอ้อันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็สวย
โอ้ยชอบอันนี้อ่ะน่ารักดีมันมีหลายรสในก้อนเดียวด้วย
ได้เอาไหนก็ได้ ได้เอาคนละหนึ่งก้อนก็ได้นะ
คนละหนึ่งก้อนของหนูเป็น
โอ้ของหนูแย้มเป็นรวมรส
รวมรสของหนู
ของหนูยิ้มเป็นเชอร์รี่สวยงามมาก
เดี๋ยวกันนะ
เดี๋ยวเราจะมาซื้อเทียนนะคะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยซื้อเทียนให้โอเคไหม
รวมรส
ยิ้มแย้มวันนี้ปีนี้จะเซอร์ไพรส์ด้วยขนมเค้กคนละหนึ่งก้อนเลยนะคะจากเซเว่นไปเราจ่ายตังค์กันค่ะ เราไปซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะมาถึงบ้านละ
ดู ที่ใหญ่ๆนั่นมันแขนปะนี้
อ๋อตอนนี้กำลังมองอยู่ว่าพ่อบอมเขาอยู่ในบ้านหรือเปล่าเรามาดูกันดีกว่านะนี่ไงสรุปที่เราซื้อนะคะขนมเค้กแล้วก็ซื้อเฉาก๊วยด้วย
อันนี้ไม่อร่อยเลยกลายเป็นว่าซาไป๋
อ อค่ะ
ผมชอบ
ไปยิ้มแย้มถือเข้าบ้านเลยแล้วก็เดี๋ยวไปเรียกพ่อบอมลงมานะเราจะจัดการเซอร์ไพรส์กันโอเคไหม ไปเร็วไปเร็วไปเร็วหลังจากที่เมื่อกี้แม่ปุ๋ยไปดูพ่อบอมข้างบนแล้วพ่อบอมอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วแต่พ่อบอมบอกว่าเดี๋ยวพ่อบอมจะลงมาแล้วยิ้มแย้มแต่นี่ยิ้มแย้มเตรียมเค้กก่อนแต่ยิ้มบอกว่าจะมีอะไรนะพ่อบอมจะหนูยิ้มหนูแย้มจะทำอะไรนะ
ทำทางเดินจากหน้าบันไดจากหน้าบันได
ทำทางเดิน เป็นทำทางเดินให้พ่อบอมเดินตามทางมาอย่างนี้เหรอคะ
เราจะทำกากบาทห้ามมาทางนี้
อ๋ออ่ะ โอ้โหนี่เป็นทางเดินอันนี้คืออะไรหรอหนูแย้มทำไมเป็นดอกไม้อะ กากบาทห้ามไปตรงนี้นะคะโอ้ทางเดินขึ้นไปเลย โอ้โห ทางเดินเลยยิ้มแย้มพ่อบอมได้ยินเสียงเรานะเราต้องเบาๆที่สุดเลย ไปเราไปทำขนมเค้กกัน เดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มแย้มยิ้มแย้ม
แม่
ยิ้มแย้มยิ้มแย้มขึ้นมานี่ก่อนขึ้นมานี่ก่อนนี่ แม่ปุ๋ยมีของขวัญที่เตรียมไว้ซื้อให้พ่อบอม
คืออะไรบอกหน่อยคืออะไร
ตั้งนานแล้วเบาๆเบาๆไม่รู้เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์กับพ่อบอมมาแล้ว
คืออะไรคืออะไร
เร็วๆเซอร์ไพรส์ไปทำขนมเค้กกันเร็วๆมาแกะขนมเค้กแล้วเทียนปักเลยค่ะ นี่มีเชอร์รี่อย่างนี้ด้วยนะคะ
งั้นจะแปะอันนี้ไว้ด้านข้างตรงนี้
หนูแย้มต้องเปิดออกไม่งั้นเดี๋ยวเราจุดเทียนไม่ได้ไง
ได้งั้นจะแปะตรงนี้ไว้
หนูยิ้มแกะเทียนละว้าว เฮ้ยอันนี้เป็นอะไรอะมะม่วงสับปะรดส้มแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ
มะม่วงสับปะรดส้ม สตรอเบอรี่
อุ้ยน่าทานมากๆเลย
ตรงนี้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 
ใครอยากจะปักตรงไหนปักกี่อันเอาหนูยิ้มปักละ หนึ่ง สองเฮ้ย
แค่นี้เหรอคะได้ค่ะจะปักเท่าไหร่ก็ได้อ่ะ 1 2 อุ้ยจะปักทุกอันเลย 7
เจ็ด แปด
8อุ้ยนี่ปักตรงกลางเลยอ่ะ
เก้า
โอ้โห9เลยเหรอ ตรงไหนดีคะ9ว้าวโห
10 4 10ปักตรงนี้ไม่10ปักตรงนี้
10 ตรงไหนดี 10โอ้ ดูแย้มปักเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาจุดไฟกันนะคะ ได้ไหมได้ไหมมาละมาละได้ละหนูแย้มติดเลยจุดเลย
โอ้ดับ
แย้มจุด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 
เอาที่
ได้แล้วค่ะ
ไฟจากอันอื่นก็ได้
หนูยิ้มโอเคแล้วค่ะหนูยิ้มปักเลย
น้ำตาลเทียนจะหยดใส่ขนมเค้กไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรโอ้จุดแล้ว
เฮ้ยมันสูงขึ้นอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้ายังติดหรือยังติดหรือยัง
ติดแล้วติดหมดแล้วเหลืออันเดียวเหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
ติดหมดหรือยัง เหลืออันเดียวเหลืออันเดียวนะ
แล้วก็พอเสร็จแล้วเอาไปปักตรงนี้นะ ตรงรูนะที่ไม่มีเทียน
โอ้มันใหญ่มากยิ้มแย้มนี่โอ้ดูสิยิ้มแย้ม
มันค่อยๆละลายไปอ่ะ เฮ้ย
ไปเรียกพ่อบอมมาเดี๋ยวไม่ทัน
มันมีแต๊บๆของหนูแย้มด้วย
ไม่เป็นไรไปเรียกบอมมาบอกพ่อบอมมาตาเก็บตามมันเลยนะ เร็ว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 
พ่อบอม เก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ ด่วนจี
พ่อบอมตอนนี้พ่อบอมออกมาแล้วนะคะ โอ้ยพ่อบอมตามเก็บมาแล้ว
ดูดิ อะไรเนี่ยแล้วอยู่ตรงไหนโอ้โหเต็มเลย
เก็บ
เก็บตรงนี้ด้วย
ตรงนี้เก็บไม่ได้เพราะว่าห้ามไปใช่ไหมคะ
ให้ไปตรงนี้เหรอ
ห้ามไปตรงนี้
อ่ะ มาเดี๋ยวป้าช่วยมา
Happy birthday
เออ
to you. Happy birthday to
เออ
you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะคะพ่อบอมเป็นคุณพ่อที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะเย
ขอบคุณค่ะ อ่ะเป่าเค้กด้วยกัน1
้
2 3
โอ้ ควันขึ้นจุกๆโอ้ยโอ้ยไม่หมดไม่หมดโอ้ยไม่ดับ โอ้ยไม่ดับไม่ดับ
เอ้า
เอ้า เป่าให้มันดับเป่าให้มันดับ
พ่อบอมช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย เอ้า มีอีกไหมมีอีกไหมมีอันไหนติดบ้าง
หมดแล้ว
เย้
ขอของมันนะข้อทุกคนนั่นสิ
หมดแล ว โอ้โหควันขึ้นจริงๆอุ้ยยิ้มแย้ม
เอ้าดูดิ
<laughs> มันเป่าไม่ดับอ่ะ ช่วยกันดึงช่วยกันดึงหน่อยย้ำช่วยกันดึง
อยากกิน ยังอยากกินอย่างละนิดอ่ะ
โอ้ดิเปื้อนหมดแล้ว
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
โอ้โห
เอ้ ย
ขอบคุณนะคะ
ซื้อมานานแล้วนะเป็นเดือนแล้วนะเดือนกว่าแล้ว
จริงเหรอ แม่ปุ๋ยซื้ออะไรเนี่ย
กลัวไม่มีเวลา พ่อบอมจะเปิดของขวัญแม่ปุ๋ยก่อนแล้วนะ
อ่ะช่วยกันเปิดเร็ว
ยิ้มแย้มไม่ทายเป็นอะไร
ไม่รู้อะ
พ่อบอมทายก่อนพ่อบอมทายก่อนว่าเป็นอะไร
ยังไม่รู้
ทายเลยยิ้มแย้มทายเลย
นาฬิกา แว่นตาเหรอ
นาฬิกาอะไรคะ
แว่นตานาฬิกาบอกเวลา
มันหนักอ่ะ ลำโพง
พ่อบอมลำโพงหนูแย้มแว่นตา
นาฬิกา
หนูยิ้มนาฬิกา
นาฬิกา นาฬิกาบอกเวลามั้ง
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
นาฬิกาบอกเวลาแน่เลย
เข้าอย่างงี้
รู้เลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีกล่องข้างในอีก
อ๋อ
อะไรเนี่ย
อ่ะเปิดอย่างนี้
นาฬิกา
อ๋อ
โอ้โห
นาฬิกาอะไรเนี่ย
เออไซเคิลขอบคุณนะค
นาฬิกาอะไร
ลองสวมดูมัน
ะ
อะคะ
เป็นนาฬิกาบอกเวลานี่แหละค่ะ
อันนี้เอาไว้เช็ดทำไมมันมีหลายอย่างในตรงนี้อะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อมันเป็นเหมือนเข็มวินาทีมั้งคะลูกน่าจะไม่ผิดนะคะ
โอ
นี่เหรอหมอมันยังไม่
้สวย
เอาลองสวมให้
ได้ใส่ถ่านนี่
หนูแย้มลองสวมให้พ่อบอมดูสิคะ
เอ้ยมันใส่แล้วนี่ถ่านอะ
ใส่แล้วอ่ะยับใส่ให้ป๊า
มันนึงจะ
อ่ะใส่แล้ว
หลวมไปเปล่าหลวมไปเราแท็บได้ค่ะเราออกได้แบบนี้
หลวม
นี่หลวมไปนี่ไงเขามีอันนี้ด้วยนะเหมือนว่าให้แกะเองอ่ะทำได้เดี๋ยวเราค่อยแกะดูนะไหนดูสิ
เอาเหรอ
โอ้โห
สวยแล้ว
ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาชิมเค้กกันค่ะว้าว
ไม่แต่เดี๋ยวต้องเขี่ยๆตรงนี้ออกให้ก่อนเดี๋ยวป้าเขี่ยออกให้
ถ้ามันจะเขี่ยมันมีเศษๆค่ะ
อันนี้เป็นเศษเขม่า เทียน อาจจะไม่สวยแล้วนะ
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรเนาะ ตักได้เลยกินเลยตักงี้กึ๊กอย่างงี้หนูอยาก
ยิ้มชิมเลยยิ้มตักเลย
อยากจะชิมอะไรอย่างละครึ่ง
กินยังไง งี้เหรอ
ได้ค่ะ
หนึ่งอ่ะรสละครึ่งหนึ่ง
อ่า
ฮึบหนูแย้มชิม
มีครึ่งหนึ่งมีครึ่งหนึ่งไว้
เป็นยังไง
หนูแย้มตักใส่ปากก่อนเลย
อร่อย
หนูยิ้มหนูแย้มลงทุนซื้อเอาเงินของตัวเองนะซื้อขนมเค้กให้พ่อบอมมา
เฮ้ยไปซื้อที่ไหนเมื่อไหร่ล่ะ
เซเว่น
โหไปเมื่อไหร่
ไม่บอก
เฮ้
<laughs> เมื่อกี้นี่เองสดๆร้อนๆเลยค่ะ
ย จริงเหรอ จริงเหรอ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอให้หนูยิ้มแย้มเป็นเด็กดีของคุณแม่นะคะ
หนูแย้ม โห พ่อบอมดูสิตัดอย่างนี้เลยอ่ะเป็นขาดลงไปเป็นท่อนๆเลยอ่ะ นี่ไง1 2 3 4โอ้โห อันนี้เป็นรสอะไรเนี่ย
สตรอเบอรี่สับปะรด
รสสับปะรด ลองชิมดู แล้วก็ชิมรสอะไร
ก็เป็นสับปะรดเลยนะ
นะคะอันนี้รสอะไรคะรสมะม่วงค่ะ
มะม่วงมะม่วง สับปะรดต่างจากสตรอเบอรี่จริง
พ่อบอม ต่อไปชิมมะม่วงค่ะ
อืม เย้ยตักขึ้นมาเลยตักมา
กลิ่นมะม่วงไหม รสชาติมะม่วงไหมต่อไปรสส้มค่ะ
อะไร
เฮ้ยอะไร เอ้าหนูยิ้มกินไปหมดเลยเท่านี้แล้วเหรอ ก็เป็นการเฉลิมฉลองวันเกิดพ่อบอมแบบเรียบง่ายนะคะ
เรียบง่ายๆแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ
นี่แม่ปุ๋ยกับพ่อบอมหนูยิ้มหนูแย้มก็ขอบคุณสำหรับคำอวยพรที่มี
ไม่อร่อยไม่ชอบไม่ชอบไม่
มาให้พ่อบอมด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ
อืม ครับขอบคุณนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปกินขนมเค้กต่อนะคะ
อ่ะยิ้มแย้มบ๊ายบายกัน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยิ้มแย้ม ยิ้มแย้มลืมเอาการ์ดให้พ่อบอมด้วยวันเกิดพ่อบอมอ่ะ ยิ้มแย้มลืมแน่ๆเลย หนูยิ้มหนูแย้ม หนูยิ้มหนูแย้มลืมอะไรให้พ่อบอมหรือเปล่า
จำได้แล้ว
<laughs>
เอาไปเยอะๆมา
อะไรลืมอะไรคะ
การ์ด
<laughs> ทำแล้วก็เอาไปซ่อนไว้แล้วก็ลืม <laughs> เอาให้ตอนนี้ยังทันอยู่ไปเร็ว นี่เอาเปิดอ่านโอ้โหตั้งใจทำเอาไปซ่อนแล้วก็ลืมค่ะ
ไหนของเธอ นี่ของใคร
ของแย้มก่อนนะของแย้มก่อนของแย้มก่อน
ของนายยิ้มกันก็ได้ของนายยิ้มกันก็ได้นายยิ้ม ว้าว Happy Birthday น่ารักจังเลย รักหนูยิ้มนะคะขอให้หนูยิ้มเป็นเด็กดีนะคะ
ของหนูแย้มใหญ่มาก
โห
อย่าอธิบายหน่อยค่ะ
Happy Birthday
อันนี้คือในน้ำอันนี้คือบนบก
โหใต้ท้องทะเล ขอบคุณนะคะ
โอ้
น่ารักจังเลย
เป็นติ๊กเกอร์
รักหนูแย้มนะคะ
ค่ะ วาด
เออ
ถ้าหนูแย้มวาดเองหนูแย้มวาดไม่เป็น
ขอบคุณค่ะ